สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้ก็มาพบกับอู๋นำไชยกับอ๋อน้ำโศกนะครับ
ค่ะ
ในคลิปรัฐบาลไทยครับ คลิปเล่ามื้อนี้ก็อาจจะมีเนาะอ๋อน้ำโศก จะพยายามหามาให้
แม่นค่ะ
FC ทางช่องครับ เอาครับคลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลข พ่อสุราษฎร์ครับ เพิ่นให้ล็อกบน เพิ่นว่าล่างบ่เอาแล้ว จะเอาบนอย่างเดียว เพราะว่างวดว่าหันให้บน เป็นฉบับที่เพิ่นเขียนไว้ว่าเอาซ้ำซอบเบิ่งก่อนก็ได้ เพิ่นเลยให้ล็อกล่าง สุดท้ายเขา บนเพิ่นเลยจัดล็อกบนให้เต็มที่เลยครับท่านผู้ชมในงวดนี้เน้นเม็ดเดียว ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณ พ่อสุราษฎร์ด้วยครับที่นำข้อมูลตัวเลข แนวทางล็อกบนมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ เอาออมน้ำโศก
ค่ะ
อันนี้ก็ให้มันแน่นบ่
แม่นค่ะ
วันที่2มาเสียหยามันแต่ว่าหมองนี้ก็มาอีกหมองหนึง
ค่ะ
มีหลายหมองเนาะ
ค่ะ แม่น
แบ่งกับเหย่เธอ เพิ่นก็ เฮ็ดหมดผู้เดียวก็สิ บ่ไหวดอกเนาะ
ค่ะ
ต้องเฮ็ดหมอง17ไร่หมองหันนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว หมองนี้ก็กลัวแล้วบ่เอาน้ำโศก
กู้ กู้แล้วค่ะหม้องนี้
หมองนี้มันเน่าติ
แม่น ฝนตก
โอ้มันเน่ายังเป็น มีหล่องน้ำอยู่เนาะเอาน้ำโศก
ค่ะ
บ่เน่าก็ให้รู้ไป หมองนี้บ่กู้บ่นี่ ทางนี้
น่าสิทันกู้ค่ะหม้องนี้
ท่านได้กู้
พู้นไร่นา
ให้หน้าตินะ
ค่ะ
ปลาเขาติ
แม่น
เดี๋ยวว่างๆจะชวน พี่ใหญ่มาอั่น ว่านแหกับอันไส้ดางติ
อยู่ห้วยติ
โอ้อยู่ห่วย คักขนาดเด้บัดนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ปลาอ้อยเนาะ
แม่นค่ะ
อ้อยก็พ่วมสิสูงขึ้นเรื่อยๆ
อ้อยงามบ่วะบ่งามปานใด
อ้อยก็ไข่อยู่ ตะกี้มันเป็นสีขาวๆบ่แม่นบ่ อ้อย
แม่นอยู่ อันน้อยน้อย
อันนี้น้อย เอาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวเลขอยู่ ถ่ายรถมอไซค์เนาะ
ค่ะ
จังยางกลับไปอีกสิสต็อปคลิปไปเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม
ถ่ายวิวก่อนติ
ถ่ายวิวก่อนครับ
นี่เด้ทุ่งนา
ทุ่งนาของสันเด้
มีฮอดสะดุ้ง
ใส่สะดุ้ง
เดี๋ยวคลิปสองหรือคลิปแรกสิพาอู๋นำไชยไปตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้ง
นั่น
โอ้
สะดุ้ง
มาหันตีภาพเบน ใส่ดัง
ใส่ได้เบิดเลยอยู่ห้วย
อันนี้ก็น่าอ้อน้ำโศกแล้วครับท่านผู้ชม
ปีนี้อีแม่บ่มา เฮ็ดนำสวนเลย เลาว่าเฮ็ด จักหน่อยก็น้ำท่วมขึ้นมาอีกเลาะห้วย
บ่ได้กิน
แม่น
เรียบร้อยจัก
บักหุ่งปลูกไว้ก็บ่ได้กิน กำลังสิงาม น้ำท่วมตายคือเก่า
จะบ่ท่วมหมดเลยบ่อยู่นี่
ท่วมมันแล้ว
พวมสีสูงสีใหญ่ก็สิ ท่วมอีก
บักม่วงต้นบักม่วง
ต้นมะม่วง นี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮา มีส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
เงียบดี แต่ละมื้อก็ได้ยินแต่เสียงอีแตนเนาะกับอีแตก นี่แหละครับ
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก อยู่ สบายดีเนาะ
ค่ะ
อีสานบ้านเฮา แม่ FC พ่อ FC เพิ่นก็ยังคิดฮอดความหลังความเก่าตั้งแต่น้อยๆอยู่เนาะ
ค่ะ
อู๋นำไชยเขาไปเห็นแล้วก็ โอ้ มา จุดกำเนิดก็อยู่ไร่อยู่นาคือกันทุกคนเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ต้อง ออกไปหาเงินในเมืองกรุง แต่ก็ <laughs> ลืมถิ่นกำเนิดบ่ได้แล้วครับท่านผู้ชม
เสียงรถอีแตน
อีแตนผู้ใดดอกน้ำโศก
อีแตนอีพ่อ
อีแตนพ่อเฒ่าเดินี่ เอาจะบ่ใส่หม้อใส่คักติบาดนี้ จอดไปดีบ่แล้วเฮา ไปเบิ่งได้จะเอื้อนบ่ เอาครับพ่อสุราษฎร์
เพิ่นสิจอดไว้
พ่อสุราษฎร์นี่ก็มาใน งวดที่2แล้วนะออน้ำโศก
ค่ะ
เอา ตามกันต่อครับแนวทางตัวเลข หลากหลายเซียน
เพิ่นจอด
หลากหลายสำนักครับ เอาตอนนี้ก็ได้ครบ4 นาทีแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งตัวเลขอยู่ ถ่ายโม่ไส้เนาะออน้ำโศก
ค่ะ
เอาไปเบิ้งนำกันเลยครับ เอาครับท่านผู้ชมพ่อสุราษฎร์16 สิงหาคม 2568 ล็อกบนมีตัวใดแน่ออน้ำโศก
ล็อกบน651604ค่ะ
ครับ เน้นที่16เม็ดเดียว
แม่นค่ะเน้น16
ครับ เอานี่แหละครับแนวทางตัวเลขพ่อสุราษฎร์ครับ อยากได้ให้แนวทางตัวเลขในงวดวันที่16 สิงหาคม 68 เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เป็นล็อกบน งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ล็อกล่างเพิ่นหลุดเพิ่นเลย จัดล็อกบนให้เลยครับเพิ่นว่าบ่เอาล่างยักเทื่อแล้วครับเอาแต่บนบาดนี้
ค่ะ
เอาลองเบิ่งครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆ จาก FC แต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะครับ เดี๋ยวคลิปแรกผมลงไปคลิปที่2ที่3จังว่ากันครับ เดี๋ยวผมจะรีบหาลงด่วนๆให้ครับก่อนที่จะไป เสียหยามัน EP 2
ค่ะ
<laughs> รอบที่2ครับ นี่แหละครับพ่อสุราษฎร์ครับเพิ่นก็ได้ให้แนวทางตัวเลขด่วนๆนี่แหละครับเอามากระจัดคัดกระพานครับ FC ทางช่องก็สิมีตัวมักอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะครับ
ค่ะ
อยู่นี่ก็มี65กับ16กับ04ครับ ออมน้ำโศกมักตัวใดในนี่คิดว่า
มัก04ค่ะ
มัก04 โอ้ต้องหันออก05บ่เนี่ยเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่แหละครับ ไทย มีน้ำดิน น้ำดอนนี่เนาะ
จั่งคือมานา
แม่นอีสานบ้านเฮา
<laughs>
โอ้ บรรยากาศก็ดีขนาดครับท่านผู้ชมเช้านี้ครับ นี่แหละครับ
น่าจิแดด
แม่น น่าจิแดด เอาบรรยากาศพออยู่อยู่ครับ เย็นสบายเนาะ
ค่ะ
ถึงขุดมันหรือว่าเสียหญ้ามันอยู่หม่องที่ไปเสียกะเย็นดี คือยังอยู่เทิงภูเขา
มันมีลมเนาะ
แม่น มันสูงครับท่านผู้ชม มันอยู่สูงเติบเลยแหละ กะเฮ็ดไปลมพัดมา โอ้ บ่เมื่อยครับท่านผู้ชม สบายเลยครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม พ่อสุราษฎร์ 16 สิงหาคม 68 ล็อกบนครับ นี่แหละครับ อู๋นำไชยกับ อ.นำโชคก็ต้องขอบคุณพ่อ FC แม่ FC ที่คอยให้กำลังแรงใจเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ เอาก็สิพยายามปรับปรุงสู่ต่อไปครับ ทั้งสองคนนี่แหละครับ เดี๋ยวแนวทางตัวเลขพ่อใหญ่เป็นชุดสามตัว เอาชุดสามตัวให้ FC บ่เฮา คิดว่า
ชุดสามตัวติ
แม่น เดี๋ยวเฮาเอามาจัด ตัดเล่น ตัดเล่นเอาสามตัว ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม มีเวลาก็สิฟ้าวลงด่วนๆให้เลยครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ ให้ อ.นำโชคไปบ่เอาผู้เดียว ของเที่ยวอู๋นำไชยเสียหญ้ามันครับ เอา นี่แหละครับ บรรยากาศคลองมันนี่ก็ หม่องกลางๆนี่ก็สิเฮ็ดมัน หม่องขอบๆเฮ็ดอ้อย เห็นบ่ อ.นำโชค
แม่นค่ะ
เฮ็ดแต่โดนไป อันอ้อยอยู่นี่
แต่โดนแล้วค่ะ
ปลูกแต่โดนแล้วแม่นบ่
ปลูกพร้อมกันกับมัน
ปกติปลูกหยังดูกว่าหมู่อยู่นี่
ปลูกมันค่ะ
อ้อยหัวตะปลูกติ
แม่น
อ้อยหัวตะปลูก เอา นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขคลิปแรก พ่อสุราษฎร์ครับ ตามกันต่อครับ มาให้ FC ด่วนๆครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ได้ยินข่าวว่าวัดอยู่แถวนี้ก็สุดยอดคือกันบ่ นำโชค
สุดยอดค่ะ
บ่ได้ไปเนาะ วัดพุทธตงมนต์กับวัดบ้านหนองทม
ค่ะ
วัดบ้านหนองทมก็เป็นบั้งกะโพกเนาะ จุดประทัดถ่ายมัน 227
แม่นค่ะ งวด
งวดตั้งแต่สงกรานต์นี่เนาะ อ.นำโชค
ค่ะ
ตั้งแต่สงกรานต์ อู๋นำไชยบ่ได้มาครับ ค่าสงกรานต์อยู่บ้านพร้อม เล่นกับอ้ายกับน้อง บ่ได้มาเพียครับ มันไกล เอา รอบนี้ก็คงสิบ่พลาดแล้วครับ งานหล่อพระเนาะ
ค่ะ
เอา อ.นำโชคไปบวช บวชชีบ่
ให้อู๋นำไชยบวชนำค่ะ
โอ้ <laughs> ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม เอา มาเบิ่งแนวทางตัวเลขก่อนสิจบคลิปกันไปครับ พ่อสุราษฎร์ 16 สิงหาคม 68 ล็อกบน 65 16 04 เน้นที่ 16 ครับ นี่แหละครับ เอา มักกะจัด ขัดกะผ่าน เป็นเพียงแนวทางตัวเลขเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณพ่อสุราษฎร์ครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้โชคๆ มั่นๆ นำกันเนาะ
ค่ะ
อ.นำโชคมีหยังฝาก FC บ่
ฝากติดตาม อ.นำโชคแหน่เด้อค่ะ
ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ